แม่ เลือดเป็นยังไง เห็นไหมแม่มันว่นเลย
หมอมันยังบินบ่แข็งแต่ว่าแม่มันคือให้ออก
มันเด็ก
มีสองตัวบ่
แม่มันเลยเนี่ย แม่มัน
ไปไปบินบินบิน ไม่ยอมบิน <laughs> ไปไปเออหนึ่ง อ้าวไม่ไปแล้วไปไม่ได้ ไปไปไป ออกมาออกมา บินบินบิน ไปไปไป นางเสาเลย <laughs> ไปบินไป บินไปบินไปแม่เรียกแล้ว ไม่ยอมไปอีก ไปไปไป
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.